มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่สิบเอ็ด ข้อที่สี่ ถึงข้อที่ยี่สิบสาม ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้ากำลังทรงขับไล่ปีศาจซึ่งทำให้คนเป็นใบ้ เมื่อปีศาจออกไปแล้ว คนใบ้ก็พูดได้ ประชาชนต่างประหลาดใจ บางคนกล่าวว่า เขาขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบู เจ้าแห่งปีศาจนั่นเอง บางคนต้องการจับผิดพระองค์ จึงขอให้พระองค์ทรงแสดงเครื่องหมายจากสวรรค์ พระเยซูเจ้าทรงทราบความคิดของเขาจึงตรัสว่า อาณาจักรใดแตกแยกภายใน อาณาจักรนั้นย่อมพินาศ บ้านเรือนย่อมพังทลายทับกัน ถ้าซาตานแตกแยกกันเอง อาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไร เพราะ ท่านบอกว่า เราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบู ถ้าเราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบู พวกพ้องของท่าน ขับไล่มันด้วยอำนาจของใครเล่า พวกพ้องของท่าน จะเป็นผู้ตัดสินลงโทษท่าน แต่ ถ้าเราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของพระเจ้า ก็หมายความว่า พระอาณาจักรของพระเจ้า มาถึงท่านแล้ว เมื่อคนแข็งแรงมีอาวุธครบมือเฝ้าบ้านของตน ทรัพย์สมบัติของเขาก็ปลอดภัย แต่ถ้าผู้ใดแข็งแรงกว่าเข้ามาโจมตีและเอาชนะเขาได้ ก็ย่อมริบอาวุธที่เขามั่นใจนั้น และแบ่งปันข้าวของที่ปล้นได้ ผู้ใดไม่อยู่กับเรา ย่อมเป็นปฏิปักษ์กับเรา ใครไม่รวบรวมสิ่งต่างๆไว้กับเรา ย่อมทำให้สิ่งเหล่านั้นกระจัดกระจายไป คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาวันนี้ มีการตีความจากพระคัมภีร์ตอนนี้ออกเป็นสองแบบด้วยกัน คำกล่าวแรก แบบแรก พวกฟาริสีบางคนขับปีศาจ ถ้าเป็นอย่างนี้ คำกล่าวโทษฟาริสี ก็ยิ่งไม่มีน้ำหนัก เพราะฉะนั้นการกล่าวโทษพระเยซูเจ้าว่าได้รับอำนาจมาจาก เจ้าแห่งปีศาจ เพราะ พระเยซูเจ้าขับปีศาจออก ก็จะเป็นการกล่าวโทษ พวกของฟาริสีเองว่า ทำงานของปีศาจเช่นกัน วันนี้พระเยซูเจ้าใช้คำพูดของพวกผู้นำทางศาสนา มาย้อนกล่าวโทษพวกเขาเอง พระองค์ใช้คำของหัวหน้าชาวฟาริสีมาย้อนกล่าวโทษพวกเขาเองครับ แบบที่สอง การตีความที่เป็นไปได้ตามที่บทพระวรสารบางฉบับได้แปลไว้ ก็คือ พวกฟาริสีไม่ได้ขับปีศาจออก และแม้ว่าเขาจะพยายามเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จในการขับปีศาจออก พระเยซูเจ้าวันนี้ก็ บอกว่าคำกล่าวอ้างของพวกเขาเป็นเรื่องไร้เหตุผล นั่นก็หมายความว่าเหตุใดปีศาจจะขับไล่ปีศาจ พวกพ้องของมันออกไปเอง แล้ววันนี้ พระองค์ก็ทรงใช้คำเย้ยหยันว่า อาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไร ถ้าซาตานแตกแยกกันเอง ถ้าซาตานแตกแยกกันเองอาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไร ท่านบอกว่า เราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเจ้าแห่งปีศาจ ถ้าเราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเจ้าแห่งปีศาจแล้วพวกพ้องของท่าน ขับไล่มันด้วยอำนาจของใครเล่า และพวกพ้องของท่าน จะเป็นผู้ตัดสินลงโทษท่าน เห็นไหมครับ พระองค์ทรงใช้คำเย้ยหยันว่า บรรดาพวกพ้องของท่านก็เช่นเดียวกัน ขับปีศาจ ออกโดยอาศัยใคร ในที่สุดวันนี้พระเยซูเจ้าก็สรุปให้เราได้ทราบว่า กิจการในการขับปีศาจออกของพระองค์นั้นพิสูจน์ว่า วันนี้อาณาจักรของพระเจ้ามาถึงแล้ว คุณผู้ฟังครับปีศาจเป็นผู้ซึ่งควบคุมโลกมานานนับพันพันปี บัดนี้ ตกอยู่ในการควบคุมและพ่ายแพ้แก่พระเยซูเจ้ากับอาณาจักร พระเจ้า อาณาจักรของพระเยซูเจ้าเริ่มมีอำนาจตั้งแต่พระองค์ประสูติ เติบโตขึ้นเมื่อทรงต่อต้านการทดลองในถิ่นทุรกันดาร ตั้งได้สำเร็จเมื่อทรงประกาศข่าวดีรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายและรุ่งเรืองในชัยชนะเมื่อทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย และจะเป็นอาณาจักรที่ถาวรครอบคลุมโลก ครอบคลุมไปทั่วโลกเมื่อพระองค์เสด็จมาครั้งที่สอง วันนี้พระเยซูเจ้าก็เปรียบเทียบอีกเช่นเคยครับว่า ถ้าผู้ใดแข็งแรงกว่าเข้ามาโจมตีและเอาชนะเขาได้ ก็ย่อมริบอาวุธที่เขามั่นใจนั้น และแบ่งปันข้าวของที่ปล้นได้ ผู้ใดไม่อยู่กับเราย่อมเป็นปฏิปักษ์กับเรา ไม่ว่าปีศาจจะมีอำนาจ มีฤทธิ์อย่างไรยิ่งใหญ่แค่ไหนอย่างไรก็ตามครับ พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงมีกำลังมากกว่าและพระองค์จะทรงผูกมัดปีศาจ ตลอดจนกำจัดไปตลอดชั่วนิรันดร์ ผู้ใดก็ตามที่ไม่ต่อต้าน ก็จะอยู่ฝ่ายเรา วันนี้พระเยซูเจ้าก็กำลังพูดเกี่ยวกับคนที่ขับปีศาจออกในนามพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสนะครับว่า ใครก็ตามที่ต่อสู้ความชั่วร้ายก็อยู่ฝ่ายเดียวกับคนที่ ขับปีศาจออก โดย พระนามของพระองค์ แต่ตรงกันข้าม ตรงกันข้ามในวันนี้ พระองค์กำลังพูดเกี่ยวกับความขัดแย้งกันระหว่าง พระเจ้าและปีศาจ ในสงครามนี้ถ้าใครไม่ได้อยู่ฝ่ายพระ ก็จะต้องอยู่ฝ่ายมาร เรียกว่าไม่มีการวางตัวเป็นกลาง ไม่มี ข้าสองเจ้าบ่าวสองนายไม่มีการเหยียบเรือสองแคม เพราะพระเจ้าได้ชัยชนะในการสู้รบนี้เรียบร้อยแล้ว เหตุนี้เองจึงเป็นข้อคิดกับเราว่าทำไมเราจะอยู่ฝ่ายที่แพ้เรา ถ้าเราไม่ทำงานแข็งขันเพื่อ พระเจ้า ก็เท่ากับว่าเรา ต่อสู้กับพระองค์ ผู้ใดไม่อยู่กับเรา ย่อมเป็นปฏิปักษ์กับเรา ใครไม่รวบรวมสิ่งต่างๆไว้กับเรา ย่อมทำให้สิ่งเหล่านั้นกระจัดกระจายไป ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ